สวัสดีค่ะ ภาษาน่ารู้กับครูภาษาไทยวันนี้นะคะ เรายังอยู่กันที่คำควบกล้ำค่ะ วันนี้นะคะ ครูชมพู่จะพาเด็กๆมารู้จักกับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษานะคะ ไปที่หน้า 72 นะคะ หนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ จะอยู่ที่หน้า 72 ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ข้อที่2นะคะ เรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนข้อที่1ไปแล้วนะคะ เรื่องคำควบกล้ำแท้ วันนี้นะคะ เรามาอยู่ในบทเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ก็คือคำที่มีพยัญชนะควบกล้ำแต่ออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าตัวเดียว หรือออกเสียงเปลี่ยนไปนะคะ ออกเสียงเปลี่ยนไปเป็นพยัญชนะตัวอื่นเลย ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือพยัญชนะตัวหน้าเนี่ยเป็นจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบกับตัวรอเรือนะคะ จะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเท่านั้น ไม่ออกเสียงรอเรือควบนะคะคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยนะคะ ก็จะแตกต่างกับคำควบกล้ำแท้นะคะคำควบกล้ำแท้เนี่ยเวลาเราออกเสียง เราออกเสียงกล้ำกันทั้งสองตัว แต่ว่าคำควบกล้ำไม่แท้เนี่ยเวลาออกเสียงจะมีอยู่2ลักษณะก็คือ1ออกเสียงเฉพาะตัวหน้า เดี๋ยวเรามาดูพยัญชนะที่ออกเสียงแค่ตัวหน้าก่อนนะคะ ตัวข้างหน้าจะเป็นจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ตัวหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวรอเรือ เวลาออกเสียงเราจะไม่ออกเสียงรอเรือนะคะ เราจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้า ไม่ออกเสียงควบเหมือนควบกล้ำแท้นะคะลองมาดูตัวอย่างกันพยัญชนะเป็นจอจานกับรอเรือนะคะ พยัญชนะต้นเนี่ยเป็นจอจานกับรอเรือ อย่างเช่นคำว่าจริงนะคะ จริงนะ อ่านว่าจริง เราไม่อ่านว่าจะริงนะคะ เราออกเสียงว่าจริง ต่อไปซอโซ่กับรอเรือนะคะคำนี้อ่านว่าซอไอไซไม้โทไซนะคะคำนี้อ่านว่าไซเราไม่อ่านว่าสไลนะคะ ต่อไปสอศาลากับ รอเรือคำนี้สอรอเอาเสาไม้โท เศร้าคำนี้อ่านว่าเศร้านะคะ คำต่อไปสอเสือกับรอเรือ คำนี้อ่านว่า สร้อยนะคะเวลาสะกดนะคะเราจะสะกดสอรออย สอยไม่โทสร้อยนะคะคำนี้อ่านว่าสร้อยค่ะ ต่อไปมาดูพยัญชนะที่มีสอศาลากับรอเรือเพิ่มเติมนะคะจะมีคำว่า เศร้า เศรษฐี สี อาสม เด็กๆมาดูคำว่าเศร้านะคะเห็นไหมคะว่าพยัญชนะต้น2ตัวเนี่ยที่เป็นคำควบกล้ำก็คือสอศาลากับรอเรือเวลาออกเสียงเราออกเสียงแค่สอศาลานะคะก็คือเศร้า เศรษฐีเหมือนกันคำว่าเศษเนี่ยสอศาลากับรอเรือเวลาอ่านเราไม่อ่านเสรดแต่เราอ่านว่าเศษนะคะคำว่าสีนะคะเราไม่อ่านสรีไม่อ่านรีนะคะเราอ่านสีนะคะ อ่านสี คำนี้อ่านว่าสีคำนี้อาสมอาสมเนี่ยก็หมายถึงที่อยู่ของฤาษีในป่านั่นเองนะคะต่อไปมาดู สอเสือกับรอเรือมีคำว่าสร้างสร้อยเสริม สงนะคะสง คำสุดท้ายเนี่ยก็หมายถึงการ รดน้ำ พระเราเรียกว่าการสรงน้ำพระนะคะเวลาเรารดน้ำพระพุทธรูปนะคะเราเรียกว่าสรงน้ำนะคะเป็นคำที่ สุภาพนิดนึงเนาะ สรงน้ำใช้กับพระพุทธรูปพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหมคะว่าคำทั้ง4คำเนี้ยเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลยนะคะเราอ่านออกเสียงแค่ตัวหน้า นะคะแต่เวลาสะกดเราสะกด ด้วยนะ อย่างเช่นคำว่าสร้างเวลาสะกดสอรออางอสางออกเสียงสางเลยนะคะไม่โทสร้าง สร้อยสอรออยสอยไม่โทสร้อยนะคะ เวลาออกเสียงเนี่ยจะออกเสียงแค่พยัญชนะตัวหน้า อันนี้คือประเภทที่1ของคำควบกล้ำ ไม่แท้ก็คือออกเสียงแค่พยัญชนะ ตัวหน้านั่นเองนะคะเราไม่ออกเสียงรอเรือเนาะ ต่อไปค่ะมาดูประเภทที่2ค่ะพยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารนะคะ ควบกับตัวรอเรือเวลาออกเสียงจะออกเสียงเป็นสอโซ่ ทอกับรอเมื่ออยู่เคียงกันนะคะเราจะออกเสียงเป็นตัวสอโซ่อย่างเช่นคำว่า ทอรออาบอทราบนะเวลาสะกดเรายังสะกดทอกับรออยู่นะทอรออาบอทราบเวลาอ่านออกเสียงทราบนั่นก็คือตัว ทอทหารกับรอเรือเนี่ย จะแปลงร่างมาเป็นตัว ซอโซ่เวลาอ่านอ่านว่าทราบนะคะคำนี้ก็เหมือนกันค่ะทอรอไอ ไซออีนออินทอรออี ซีอินซีซับนะคะซับตัวนี้ก็เป็นทอทหารกับรอเรือเช่นเดียวกันเวลาสะกดทอรออะ บอ ซับนะคะอันนี้พอพานซึ่งอยู่ในมาตราแม่กบนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่าแทรก ต่อไป สุด คำนี้อ่านว่าสุดนะคะคำต่อไปทรงเด็กๆดูไหมคะนะว่า ลองสังเกตดูนะทอรอคำแรกก็มีทอกับรอคำที่สองก็ทอรอมีทอรอทอรอหมดเลยเป็นพยัญชนะต้นนะคะแต่เวลาอ่านออกเสียงทอกับรอมันจะแปลงร่างมาเป็นตัว สอโซ่นั่นเองนะคะ ฉะนั้นประเภทที่2ของคำควบกล้ำไม่แท้พยัญชนะตัวหน้าเป็นทอทหารกับรอเรือเวลาออกเสียงจะออกเสียงเป็นตัวสอโซ่นะคะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังนะคะ ข้อควรระวังในที่นี้ ถ้ามีทอทหารกับรอเรือบางคำไม่ได้ออกเสียงซอโซ่เสมอไปเช่นคำว่า จันทรา อินทรา และนิทรานะคะนิทรา อินทราจันทรานะคะสามคำนี้เราไม่ออกเสียงว่า จันซาอินซาหรือนิซานะคะเราออกเป็นทรานะ สามคำนี้ออกเป็นทรานะคะเด็กจำไว้เวลาเจอจันทราคำนี้อ่านว่าจันทราไม่อ่านจันซานะคะ ต่อไปเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดของตัวเองค่ะไปที่หน้า59หน้า59นะคะแบบฝึกหัดที่4หาคำควบกล้ำที่ซ่อนอยู่ในอักษรที่กำหนดแล้ว วงนะคะวงกลมแบบนี้รอบคำนะคะมีคำมาให้เด็กๆเนี่ยสองประเภทก็คือคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้เดี๋ยวเราลองมาอ่านคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะคำควบกล้ำแท้นะคะมีคำว่า แผล ออกเสียงกล้ำกันนะคำควบกล้ำแท้ออกเสียงกล้ำกันแผล ขลุ่ยกราบกล้วยเตรียมขวานต่อไปคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จริง สร้างเสริมเศร้า ใส่ พุทรา เมื่อเด็กๆอ่านคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้แล้วนะคะตรงกลางนะคะตรงกลางตรงนี้จะมีตัวอักษรนะคะ สเปะสปะอยู่แบบนี้นะคะ ให้เด็กๆหา คำที่ซ่อนอยู่ในอักษรนี่อักษรตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็วงรอบคำนะคะเดี๋ยวเราลองมาหาคำว่า แผลดูก่อนแผลนะคะ ตรงไหนเอ่ยที่จะวงกลมคำว่าแผลได้อ่านนี้คุณครูเจอแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆเจอ คำว่าแผลนะคะ ตัวอักษรตัวนี้ ผอลอแอแผลคำนี้นะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้เด็กๆก็ ใช้ดินสอวงแบบนี้ไปเลยนะคะ นั่นคือเด็กๆเนี่ยหาคำว่าแผลเจอแล้วหนึ่งคำต่อไปคำว่าขลุ่ย อยู่ตรงไหนนะคำว่าขลุ่ยอันเนี้ยคุณครูเจอแล้วขอลออุยอขลุ่ยไม่เอกขลุ่ยคุณครูเจอแล้วคำนี้นะคะ เด็กๆก็ใช้ดินสอของตัวเองนะคะ วงให้ อยู่ในตัวอักษรแค่คำว่าขลุ่ยเท่านั้นนะ ไม่ไปทับตัวอื่นนะคะ เวลาคุณครูตรวจนะคะ ก็จะดูออกว่าเด็กๆเนี่ยวงถูกเนาะคุณครูทำให้เป็นตัวอย่าง2ข้อนะคะ เด็กๆก็ไปหาคำควบแท้เพิ่มอีก4คำนะคะ แล้วก็หา คำควบไม่แท้นะคะ ลองเล่นปริศนาอักษรไขว้ดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วนะคะ ส่งให้คุณครูดูทางแพดเล็ตหรือทาง Classroom ก็ได้นะคะ ส่งผลงานของตัวเองมาเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ